ฝุ่นเยอะ อากาศแย่ เลยต้องหาตัวช่วยดูแล ด้วยเครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK-AP05 สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ MASTERKOOL Have to Do คลิปผลิตภัณฑ์คูลๆที่ทุกคนต้องดูจาก MASTERKOOL ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ นอกจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรค Covid19 แล้ว ปัญหาที่เราเผชิญกันอย่างหนักตอนนี้เลยก็คือเรื่องฝุ่น PM2.5 นั่นเองค่ะ และตัวช่วยที่จะทำให้เราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้นนะคะ ก็คือเครื่องฟอกอากาศนั่นเอง ซึ่งวันนี้ค่ะชัดก็อยู่กับเครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK-AP05 นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเป็นเครื่องฟอกอากาศสเปคดีที่เหมาะสำหรับพื้นที่ไม่เกิน สี่สิบสอง ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มีอัตราการส่งอากาศบริสุทธิ์สูงถึง สามร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ด้วยดีไซน์ทรงสูงดูเรียบหรูทันสมัยนะคะ สามารถตั้งวางภายในห้องได้สวยงามประหยัดพื้นที่ และเคลื่อนย้ายได้สะดวกด้วยล้อเลื่อนด้านล่างค่ะ ตัวนี้จึงเหมาะสำหรับการใช้งานได้ทั้งภายในคอนโด หอพัก ห้องภายในบ้านภายในออฟฟิศนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างเราแน่นอนค่ะ อีกทั้งเขายังมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลเพิ่มความสะดวกสบายนะคะ เราสามารถควบคุมการใช้งานจากระยะไกลได้ทุกเวลาจากทั่วทุกมุมห้องเลยค่ะ สำหรับความสามารถในการฟอกอากาศก็ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ โดย MTK-AP05 ตัวนี้นะคะ สามารถทำความสะอาดอากาศ กำจัดเชื้อโรคและ PM2.5 ได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะเขามีระบบตัวกรองประสิทธิภาพสูงถึง สี่ ชั้นเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ชั้นกรองหยาบ สามารถกรองเส้นผม ขนสัตว์ และฝุ่นละอองขนาดใหญ่ ชั้นต้านแบคทีเรีย สามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา และลดการเกิดภูมิแพ้ ชั้นแผ่นกรอง HEPA เกรดการแพทย์ สามารถกรองสารพิษขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และชั้นกรองคาร์บอนค่ะ ช่วยดูดซับและกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่นกลิ่นควัน กลิ่นอาหาร นอกจากนี้ยังช่วยดูดซับไอระเหยของสารเคมีนะคะ เช่นฟอร์มาลดีไฮด์ เบนซิน ไอน้ำมัน และสารประกอบอินทรีย์ค่ะ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UVC นะคะ สามารถทำลายได้ทั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา ยีสต์ แล้วก็ Covid19 ได้ถึงชั้น ดี เอ็น เอ เลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเทคโนโลยี Anion นะคะ ที่ปล่อยไอออนประจุลบออกมา ดักจับกับฝุ่นอนุภาคเล็กน้ำหนักเบาในอากาศที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทำให้อากาศภายในห้องของเรานั้นสะอาดมากขึ้นได้นั่นเองค่ะ ส่วนฟังก์ชันภายนอกของเครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK-AP05 เขามาพร้อมกับหน้าจอ แอล อี ดี ที่แสดงผลการทำงานของเครื่องฟอกอากาศได้อย่างแม่นยำค่ะ โดยแสดงผลเป็นค่า PM2.5 นะคะ แล้วก็มีไฟแสดงคุณภาพอากาศถึง สาม ระดับด้วยกัน ส่วนโหมดการใช้งานของเขาก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปรับด้วยตนเองนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับแรงลมได้ถึง สี่ ระดับ โหมดออโต้ที่มาพร้อมกับระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ สามารถปรับการทำงานตามสภาพอากาศได้แบบอัตโนมัติ และโหมดขณะนอนหลับพักผ่อนค่ะที่ช่วยให้เราหลับสบายได้มากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดตั้งเวลาปิดเครื่องอัตโนมัตินะคะ สามารถตั้งเวลาได้สูงสุดถึง แปด ชั่วโมงเลยค่ะ พร้อมทั้งระบบแจ้งเตือนการเปลี่ยนแผ่นกรองนะคะ โดยจะมีขีดแสดงอายุการใช้งานของแผ่นกรองด้วยกัน สี่ ขีด โดย หนึ่ง ขีดจะแสดงอายุการใช้งานของแผ่นกรองอยู่ที่ ห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นหมายความว่าแผ่นกรอง หนึ่ง แผ่นของ MTK-AP05 นะคะ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สองพัน ชั่วโมงเลยค่ะ หากในช่วงนี้ใครกำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศที่สเปคดี ดีไซน์สวย ราคาประหยัด สามารถใช้งานในพื้นที่ไม่เกิน สี่สิบสอง ตารางเมตรนะคะ MASTERKOOL ก็ขอแนะนำเครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK-AP ศูนย์ห้า ตัวนี้เลยค่ะ หากว่าใครสนใจเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนี้ หรือจะสอบถามมาทาง Line Official ของ MASTERKOOL เลยก็ได้นะคะ แอดไปเลยค่ะ MASTERKOOL Fan นอกจากนี้ถ้าหากใครอยากจะดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของ MASTERKOOL นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยที่เว็บไซต์ของ MASTERKOOL ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสเตอร์คูล ดอท คอม รวมถึงติดตามรายละเอียดและโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage ของ MASTERKOOL เลยนะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ MASTERKOOL และยังสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์อื่นๆได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ เจ ดี Central ค่ะส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของชัดแล้ว เอาไว้คลิปหน้าจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันอีก ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ